ในโลกที่ทุกอย่างเคลื่อนไหวเร็วเกินไป เรารีบจนลืมหายใจ รีบจนลืมขอดูอา และบางครั้งเราวิ่งหาความสงบจากสิ่งที่ไม่เคยให้เราได้จริง เราคิดว่าความสงบมาจากเงินทอง แต่มันกลับทำให้เรากังวลว่าจะเสียมัน เราคิดว่าความสงบมาจากความรัก แต่บางครั้งความรักนั้นก็คือบททดสอบที่เจ็บที่สุด แท้จริงแล้วความสงบไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เราจับต้องได้ แต่มันอยู่ในหัวใจที่ยอมวางทุกอย่างไว้ในมือของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ตรัสว่าแท้จริงการรำลึกถึงอัลลอฮ์นั้นทำให้หัวใจสงบ หัวใจของผู้ศรัทธาจะไม่สงบด้วยดุนยา ไม่สงบด้วยการเปรียบเทียบ ไม่สงบด้วยยอดไลค์หรือคำชมใดๆ แต่มันจะสงบเมื่อได้อยู่ในสัจธรรม ในหัวใจได้ยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ การวางอัลลอฮ์ไว้เหนือทุกสิ่งไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันคือการฝึกใจ ฝึกใจให้ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น แม้มันจะขัดกับสิ่งที่เราหวัง ฝึกใจให้เชื่อว่าอัลลอฮ์เลือกสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ แม้ตอนนี้เราจะยังไม่เข้าใจ ฝึกใจให้เชื่อว่าความล่าช้าของพระองค์ไม่ใช่การลืมเรา แต่คือเมตตาที่กำลังจัดเรียงสิ่งที่ดีที่สุดให้ตรงเวลา ความสงบไม่ได้แปลว่าชีวิตไม่มีปัญหา แต่คือการที่หัวใจยังคงมั่นคง แม้ปัญหายังไม่หายไป คือการที่เรารู้ว่าหลังพายุทุกลูกจะมีรุ้งแห่งเมตตารออยู่เสมอ และคือการที่เรารู้ว่าต่อให้โลกทั้งโลกไม่เข้าใจเรา อัลลอฮ์เข้าใจเราคนเดียวก็พอแล้ว จงใช้ชีวิตให้ช้าแต่มั่นคงในศรัทธา เพราะความเร่งรีบมักทำให้เราหลงลืม แต่การหยุดนิ่งและรำลึกถึงอัลลอฮ์จะทำให้เราจำได้ว่าทุกลมหายใจคือโอกาสใหม่ที่จะกลับไปหาพระองค์ ความสงบไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอก แต่มันอยู่ในใจที่ยอมวางทุกอย่างไว้ในมือของอัลลอฮ์ค่ะ อินชาอัลลอฮ์